เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องมาเงิดมางอมหมานอีกแล้วมื้อนี้หมานอีกแล้วครับช่องธวัชชัย ณ.หนองแวงแม่นหยังที่พี่น้องสังเกตดีๆพี่น้องสังเกตดีๆสังเกตดีๆพี่น้องมาแล้วมาแล้วเห็นบ่แม่นหยังพี่น้องเห็ดปวกพะนาวาเห็ดปวกจะบอกแห้งคนอื่นสิได้ยินเห็ดปวกพี่น้องสิพาไปเฮ็ดแก้วนี่นี่มีแต่แนวเดียวพี่น้องปูบีขึ้นมาอีกแล้วเช้านี้ครับพี่น้องเอ้ยแม่นมันเป็นหยังซะเอามาเมืองทางนี้มาเมืองทางนี้นั่นแหละใช่ละช่างช่างไทยทางไหนล่ะน้องช่างไทยไฟแช็กมาดิช่างไทยไฟแช็กมาเนี่ยน้องเห็นมั้ยพี่น้องปุ้งพี่ทางคนเดินแท้ๆมึงก็ยังกล้าขึ้นทางคนยางแท้ๆมึงยังกล้าขึ้นอยู่โอ้ยเนาะนี่แต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ยเอามันอีกแล้วมื้อนี้มันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผมตื่นมาผมว่ามันยังดุดดุดดากดุดนิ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 ดพอมามึงแม่มพี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้พี่น้องคนอื่นสิได้ยินพี่น้องเอ้ยอักเอาอักเอาพี่น้องเอ้ยมึงมีแต่แนวเดียวครับพี่น้องทางพี่ทางบนเด้อทางสังเกตดีๆทางบนก็มีกันนี่ขึ้นทุกปีครับพี่น้องขึ้นทุกปีมาตามสัญญาครับปีนี้มาคือเก่าครับพี่น้องมาคือเก่าเหมือนเดิมอืมอืมขนาดมองคนอยู่คนนอนแท้ๆมึงก็ยังกล้าขึ้นเนาะมึงที่เลยเนี่ยมองคนนอนอยู่เนี่ยมึงยังกล้าขึ้นเลยมึงเอาหยังเจ็บใจวะมันยอมพักแต่นะพี่น้องห้อยคนเหยียบอืมทางไทยเอื่นผมตาเหลือกตาล้านผมว่าแม่นหยังผมฟ้าวแล่นขึ้นมามึงแม่พี่น้องดุดขึ้นมาแม่นขี่กระเดียนพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้องของดีอ่ะโลละสี่หาโลละสี่หาคะแนนอย่างนี้ละเอาไปเฮ็ดกินได้หลายอย่างครับพี่น้องเฮ็ดปวกทางใต้ครับพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วตามสัญญาเหมือนเดิมครับพี่น้องมาตามสัญญาครับเขามาตามสัญญาครับพี่น้องเขามาตามสัญญาพี่น้องเห็นบ่เขามาตามสัญญาเลยพี่น้องบ่เกินมื้อนี้ละแทงขึ้นสุดแค่แน่นอนระวังเด้อสร้างไทยระวังไปกวดเขาเขาเด้อนี่พวกงูพยี่ขึ้นหามึงดีๆเด้อสร้างไทยเด้อนี่ทำไมแล้วครับนี่สิแม่นห้อยคนเหยียบเลยอืมพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันโผดมันคักจ้ะมองคนอยู่แท้ๆมันก็ยังมาดันขึ้นเนาะมันก็บ่เกรงใจกูจังหน่อยเนี่ยเนาะเอามาเมืองทางพี่มาเมืองทางพี่พี่น้องอืมอืมมาเมืองเอาทีละพี่น้องเอ้ยสวดมึงกูไปจีขึ้นมาผมเราบ่เคยพอเห็นหยังมาฉีมึนหน้ามึนหน้าด้านแห้งแท้ได้ไหมเฮ้ยมึงที่ล่ะบ่เคยพอพี่น้องเอ้ยกำคือมึกนี่แหละฤดูกาลมาแล้วพี่น้องใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวอีกแล้ว อืม ปีกายนี่ก็โอ้ยเข่งหนึ่งเต็มแล้วผมยังได้กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องห่วงเลยคันได้ขึ้นนะ คนยางแท้ๆมันก็ยังหนาด้านขึ้นมาได้จังไดนี่มันสิเหรอ โอ้ยยอม อืม ทางพุ่นอ่ะ มีแต่แนวเดียวครับพี่น้อง อืม อุดมสมบูรณ์ครับอยู่นี่มันมีแต่แนวเดียวเลยพี่น้อง ปีกายนี่กระสอบป้านไงเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบ่หวั่นบ่ไหวเลย มันจังบ่บัดนี้ อืม เอาเอาเอาว่าไป นี่แหละ มันขึ้นจังไดมาขึ้นจีนหน้ามึนหน้าด้านครับแต่นี่แตกขึ้นมาอีกแล้วนี่มันนี่เลย แตกผู้อยู่ไปยี่ขึ้นมาอีกแล้วนี่ อืม อืม ผมว่าบ่เกินเสาร์นี้นะครับ สุดสุดล่ำแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย มาตามสัญญาครับพี่น้อง มาตามสัญญาเหมือนเดิมผมมึงเลย เอาพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปหาเมืองหมูมันทางนึงอีก เดี๋ยวผมจะพาไป นะส่วนพี่ส่วนน้องไปนำกันเนาะ มันมาตามสัญญาแล้วพี่น้องมันมาตามสัญญาแล้ว นั่นแหละ ของแท้ครับของแท้ เรื่องของปลอมเนี่ยของแท้เด้เนี่ย อืม สุดจัดปัดเลยไปเดี๋ยวผมพาไปเมืองทางนึงอีก พาไปเมืองทางนึงอีก ขึ้น ว่าต้องห่วงเลยนี่ ที่เด็ดครับของแถบครับของแสบไปย่างไปเมืองกันครับผม เฮ้ยเมืองนี้ก็เป็นเนินเขาเลยครับนี่ ย่างระวังระวังมือหัวแตกเลยนี่ ฝนกำลังหยุดตกครับพี่น้องช่วงนี้ ฝนกำลังดี พี่น้องกินข้าวกินปลากันไปพี่น้อง เฮ้ยมาตามสัญญาอีกแล้วครับ เฮ้ยเห็ดปวกปีกายเนี่ยผมได้สองเข่งเนาะเข่งผลไม้เนาะ หาบกันอยู่ประสันพี่น้องเอ้ยเป็นโผดเป็นเกินแห้งซะ มาตามสัญญาปะนะว่า เอาเอาไปเมืองเมืองกัน พาเมืองอีกทางหนึ่งพี่น้อง ปีกายหนาผานี่นี่มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้อง ปีกายหนาผานี่มีแต่แนวเดียวเลยกำอึกพึกขึ้นมา เฮ้ยผมแบบว่ามันยังคือโผดคือเกินแท้สนุก ไปเมืองไม่มีแต่แนวเดียวพี่น้องเลยเต็มอายะเลยไปไปเมืองกันครับพี่น้องไปเมืองกัน สอดขึ้นมาไปนอนี่นอสอดขึ้นมาไปนอนี่นอพี่น้อง สอดขึ้นมาไปนอไป มาตามสัญญาอีกแล้ว ที่เด็ดของเขามาตามสัญญาอีกแล้ว ทางนี้เขาบ่ค่อยกินกันปานใดครับพี่น้องบ้านเฮาโลละสี่ร้อยไปแล้ว เฮ้ย ว่าแล้วว่า อืม หามึงหามึงหามึงทางนี่หามึง มาตามสัญญาพอทางนี่ เดินนี่ปีกายนี่เต็มมีแต่แนวเดียวครับขาวจูนพูนเบิดเลยนี่ทางนี่ มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้อง เอาบ่หวั่นบ่ไหวเลยนี่มองนี่ ไปมึงดูมาตามสัญญาไป ผุดขึ้นมาไป แจ้งเกิดได้แล้วถึงเวลาแล้วออกมาได้แล้วเจ้านะ มึงทางนี่ พอท่านขึ้นมาวะพี่น้อง ยังเงียบอยู่วะ มาได้แล้วนี่ ถึงเวลาแล้วเด้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าคือบ่ขึ้นมา พี่น้องไปเหมือนกันทางหนึ่งอีก โอ้ย เอาเอาเอาว่าไปครับพี่น้องว่าไป น่าจิตตังครับพี่น้อง อืม กับพาพี่ป้าน้องมาเมือง สิ่งที่มาตามสัญญานะครับ มาตามสัญญาเหมือนเดิมนะว่า เอาเมืองทางนี้ดูบัน ทางทางนี้เนี่ยตะกี้เนี่ยห้วยกำ กำอึกซึกกันนะเว้ย บ่เบิดเท่านั้นแหละทางนี้ เว้ยเอานี่เบิดเท่านั้นนะครับทางนี้ แต่ว่าปีนี้เขาบ่ทันมาตามสัญญาครับทางนี้ เบิดแต่แนวกินครับแต่คันคนมันหาครับอยู่นี่ เฮ้ย มาตามสัญญาปะตะว่า ปฏิว่า อืม อืม ตะกี้เดินนี่ก็ยังหนักแน่นกันแต่เดินนี่ไม่หน่อยๆกันครับพี่น้อง เดินนี่ก็ไล่กันเดินนี่ ตะกี้เดินนี่ก็จังกันครับ ปีนี้ก็ยังเงียบอยู่ นะครับเอ้าพี่น้อง กันนั่นแหละครับพี่น้องเขามาตามสัญญาแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเห็ดปวกครับบอกแห้งบ่ได้เดี๋ยวคนอื่นสิได้ยินพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบิดมันยังดอก เอาเอาว่าไปครับพี่น้องเอาเอาแค่นี้คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ